สวัสดีครับบ่าวเอคนขี้โม้ครับ มีข่าวด่วนมาบอกครับ เห็ดระโงกภูตาลเลียนเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง ปื๊ดพุ่นน่ะพี่น้อง
อ้า
จุ่มนี่เบิ่งจุ่มนี่พี่น้องสะอ่อนของผมบ่ เบิ่งเทียบหน่อยเฮ็ดจังได
น่าคิดยังไงเอา
เดี๋ยวเอา
เบิ่งเด้อ
พุ่นน่ะ
เนี่ย อืม สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขออีกหน่อย
เออ
เก้าหน่อย
เก้าหน่วยพี่น้องสิ่งที่ตามหา กำลังเป็นไข่ครับกำลังเป็นไข่ ไข่เห็ดละโงก ละโงกขาวครับพี่น้อง อากาศอ้าวๆครับอุ้ยเริ่มออกแล้ว มื้ออื่นก็สิอยู่บ่ได้อีหลีแล้วครับมื้ออื่น
เรียยาอยู่บ่ได้ดอกค่ะมื้ออื่น
พอมันเริ่มแตกไข่แล้วครับนะครับ เห็นไหม ถ้าแตกไข่คือเขาจะเริ่มออกแล้วครับ มื้ออื่นต้องได้มาแต่เช้าอีกแล้วพี่น้อง
อีกแล้วบ่
อีกแล้วครับอีกแล้วว่าสินอนพักผ่อนครับ บอกใครไม่ได้ครับบอกใครไม่ได้ นะพี่น้อง เริ่มเป็นไข้แล้วครับเริ่มเป็นไข้แล้วด่วนสุดๆอ่าพี่น้องมึงไงเห็ดพอ นะ
นี่
สุดๆค่ะเออโธ่
มาให้พอ
ดูใหญ่ๆ เอ้ยคุณนะ เอ้ย สะอ่อนหลาย
หาไม่เต็มกำ